ถึงบอกว่าเรารู้ตลอดสายแน่แต่เรารู้เราก็รู้ว่ามันยากที่สุดแล้วเพราะว่าพวกท่านทั้งหลายในเรื่องหยาบๆยังไม่ได้ละเลย มันนับภาษาอะไรมาพูดเรื่องจิตวิชาขณะจิตแล้ว มันมันยึดตลอดสายไม่ได้ปล่อยวาง มันเลยพูดยาก สำหรับคนที่ พร้อมที่จะนิพพานบุญวาสนาบารมีมาแต่ปางก่อนแล้วในปัจจุบันก็พร้อมจะนิพพาน เขาก็สังเกตอยู่ตรงนี้เลยตัวจิตวิชาขณะจิตเนี่ย ไอ้เรื่องอื่นไม่มีความหมายสำหรับใจเขาแล้วไอ้เรื่องอย่างอื่นมันมีอยู่แต่มันไม่ได้มาพัวพันถ้าเป็นจิตใจก็ฟุ้งซ่าน คำว่าพัวพันฟุ้งซ่านหมายถึงว่ากายอยู่นี่แต่จิตใจไม่อยู่กับตัวเลยมันส่งกลับไปคิดถึงแต่ลูกผัวคิดถึงแต่ลูกเมีย ไอ้อย่างเนี้ยมันไม่มีกับจิตใจที่มันจะมองเห็นความจริงในใจตนนะ แม้แต่ร่างกายอยู่เนี่ยมันมันจิตใจมันส่งออกนอกข้ามรั้ววัดไปไปหาแต่ ลูกผัวไปหาแต่ลูกเมียอย่างเงี้ยมันไม่มีทางหรอกไปหาแต่ญาติพี่น้องไปวุ่นวายกับเขาเรื่องช่วยเขาคิดคิดแทนเขา มันไม่ได้อยู่กับตัวเลยจิตใจอ่ะมันข้ามรั้ววัดไปตลอด อย่างเงี้ยไม่ต้องพูดถึงแล้วมันหยาบมากเลยมันหยาบ หยาบสุดๆไอ้ที่เราพูดถึงจิตวิชาเนี่ยมันละเอียดสุดๆแล้ว นี่เราพูดตั้งแต่หยาบที่สุดหรือละเอียดที่สุด หยาบที่สุดก็คือตัวอยู่เนี่ยมันอยู่ในวัดเนี่ยขนาดว่าฟังธรรมเพื่อความพ้นทุกข์เนี่ย แต่ใจมันไม่อยู่กับจิตใจไม่อยู่กับตัวเลยข้ามรั้ววัดกลับไปหาผัวกลับไปหาเมียกลับไปหาลูกหลานกลับไปหาญาติพี่น้องวุ่นวายแต่เรื่องสมบัติพัฒฐานเรื่องบ้านช่องเรื่องอะไรไม่รู้ มัน ไม่สามารถจะตัดใจได้เลยเองเงี้ยมันไม่มีทางจะเห็นจิตวิชาได้หรอก จิตวิชามันละเอียดมากแล้วคือเรื่องอะไรไม่มาพัวพันใจแล้วมันเหลืออันเดียวคือ คือจิตอวิชชาที่มันพยายามจะรักษาใจตัวเองให้บริสุทธิ์ ให้ไปเป็นใจนิพพาน เนี่ยมันไม่อันนี้มัน ไอ้พวกนี้มันวาสนาจะพ้นทุกข์แล้ว นั่นเองแต่สำหรับคนอย่างไอ้เนยเขาว่าเนี่ย น้องเนยอ่ะที่น้องเนยบอกว่าโอ้ยเดี๋ยวมันก็ต้องกลับบ้านทำไมมันต้องไปยึดนักหนา มันคิดถึงแต่บ้านคิดถึงแต่บ้านคิดถึงแต่ผัวคิดถึงแต่ผัวอยู่ที่บ้านโอ้ยเดี๋ยวมันก็ต้องกลับบ้านอยู่แล้วเดี๋ยวก็ต้องไปหากันอยู่แล้วทำไมมันช่วงแค่ระยะเวลามาปฏิบัติธรรม มันคิดถึงแต่เขาคิดถึงแต่เขาแต่แต่ คิดถึงแต่บ้านคิดถึงแต่ผัวที่อยู่ที่บ้านบางคนก็คิดถึงแต่เมียและลูกที่อยู่ที่บ้าน แล้วเราจะไปห้ามอะไรผู้ท่านได้เราก็สอนบอกโอ้ยแค่มาปฏิบัติธรรมไม่กี่วันเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องไปเจอกันกลับไปเจอกันโอ้โหทำไมถ้าขนาดนี้ ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องพูดเลยจิตอวิชชาเป็นขนาดจิตไม่ต้องพูดถึงเลย ไอ้เรื่องหยาบๆอย่างนั้นมันยังไม่ยังไม่รู้เรื่องเลยมันยังไม่ปล่อยวางอะไรเลย มันจะคิดไม่เป็นเลย บางคนผัวตายไปต้องไม่รู้กี่ปีแล้วมันก็ในใจมันก็ยังเออระเหยลอยลอยลงไปหาเขา มันคิดถึงนะไม่ว่าคิดไม่ใช่คิดถึงแต่คนที่เป็นอยู่ที่บ้านนะตายไปแล้วผัวเมียตายไปแล้วว่ายังเออใจมันยังลอยล่องลอย ไปหาเขาอยู่นั่นแหละโอ้ความรักความผูกพันเนี่ย มันไม่ต้องพูดถึงจิตอวิชชาขนาดจิตเลยไอ้นั่นมันกิเลสอย่างหยาบๆเลย ราคะโทสะโมหะนี่มัน อันนั้นเป็นกิเลสอย่างหยาบๆเลยหยาบๆยังมองไม่เห็นยังละไม่ได้ยังมาพูดถึงเลย ไอ้จิตอวิชชาขณะจิตอ่ะมันจึงถ้ายังละไม่ได้มันจึงต้องมาพิจารณาความตาย ให้เห็นว่าสังขารเนี่ยทั้งตัวเราและตัวเขาว่า มันจะอยู่ด้วยกันอย่างนี้ตลอดไปเป็นผัวเป็นเมียเป็นลูกเป็นหลาน เป็นผัวเป็นเมียกันอยู่อย่างงี้ไงรัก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  เราพูดเท่าไหร่เขาก็ไม่ฟัง เราว่าเออมันรักกันไปได้ยังไงว่าแก่จะตายอ้วนก็อ้วนดำก็ดำผมก็งอกแก่มากแล้วยังจะรักกันไปได้มองไงก็ไม่เห็นจะหล่อจะสวยเลย แต่ก็รักของเขาอยู่นั่นแหละ พูดยังไงเขาก็รักน้ำตาไหลเข้าไหลออก เรามองเห็นนะมาหาเรานี่โอ้ยมันก็แก่ก็แก่ แต่ละคนเนี่ย แล้วก็โรคประจำตัวเต็มไปหมด บางคนก็แถม จงสุขภาพร่างกายแทบเดินไม่ไหวแล้ว แต่เขารักของเขาว่าไม่รู้จะทำยังไง พูดเท่าไหร่เขาก็รักของเขาอะ เขาก็ว่าเอ้ยหลวงตาไม่ใช่หนูเนี่ย หนูรักของหนูเนี่ยผมรักของผมเนี่ยเออแล้วเราจะไปทำอะไรได้อย่างเงี้ยเออรักก็รักไปอย่างเงี้ย เขาก็บางทีก็ร้องไห้ลำพึงลำพันหนูรักเขามากหนูรักเขามากแล้วผมร้องไห้คนตั้งเยอะเนี่ย เอาเอารักเขามากแล้วก็ก็ไปเสีย เหมือนหลวงปู่ทาว่ารักเขามากก็ไปเสียรักเขาเสีย จะทำยังไงได้ไอ้นั่นน่ะโอ้ยไม่ต้องพูดถึงจิตวิชาขนาดจิตแล้วแบบเนี้ย หยาบหยาบแบบนี้มันยังละไม่ได้เลยหนูรักเขามากหนูรักเขามาก เนี่ย เวลามันเป็นของเขาแล้วมันตาบอด มันมองเห็นอะไรตาบอดหมดเลยแต่คนอื่นไปมองโอ้ยไอ้คู่นี้มันรักกันได้ยังไงวะ ทั้งแก่ทั้งงอมทั้งดำ อ้วนพุงพุยไปหมดเลย เริ่มจะรักรัก อย่างว่า หลวงตาไม่ใช่หนูเนี่ยหลวงตาไม่ใช่ผมเนี่ย ผมรักของผมหนูรักของผมเนี่ยเออ แล้วเราจะทำไงได้เงี้ย อ๋อก็ต้องดูว่ายึดหยาบยึดปานกลางยึดละเอียดนะ พิจารณาเข้า